เหรอไม่เดี๋ยวนะ
เออ
มันชื่ออะไรนะ มันชื่อว่า กูใช้โปรแกรม Paint ทำรูปปกได้ปะกูหมั่นไส้ตัวเอง ปกติกูใช้ Canva แต่กูขี้เกียจทำอะกูใช้ กูใช้ Paint แม่ง
อย่าเล่นลูกตบแบบไหนกูให้กูวาดให้ดิ
ในรูปปกเกมกันเนี่ย แบบรูปปก thumbnail อะ
ไหนมึงลองไต่หัวกูดิ
แต่ยังไงนะลองดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูต้อง มึงมึงเดี๋ยวเดี๋ยวกูกระโดดส่งมึง กูย่ออยู่กูย่ออยู่ มึงกระโดดขึ้นหัวกู ขึ้นหัวกูยังโอเคแล้วกูกระโดดส่งมึงแล้วมึงปึ๊บ
แล้วกันละ
ไปแล้วปะ
ไม่เห็นช่วยเลยเฮียมันไม่เห็นมีความ boost อะไร
เขาบอกว่าบูด้วย
กูต้องกด shift แล้วกระโดดป่ะ
เห็นไหมเนี่ย อืมมันมันต้องมันกระโดดด้วยมันกระโดดด้วยมันกระโดดพร้อมกันมา
หนึ่งสอง
สามสองหนึ่ง
ไม่เห็นโดดเลย
อ่ะอะไร
แบบนึง นะ
ฝั่งไหนดีวะฝั่งนี้ดีวะ ฝั่งไหนก็เหมือนกันนะฝั่งนี้กันมา
ไหนวะ
สามสองหนึ่งปึ๊บ ทำไม
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเอา
เราหัวกูเยอะไหม
ลองดิ ลองลองลองดิ
อ่ะเราลองมึง อ่ะสามมึงย่อก่อนนะสามสองหนึ่งกระโดด นี่มันสูงขึ้นนะมันจริงกูไม่ต้องไต่นะอ่ะ สามสองหนึ่ง เออเออมันช่วยอยู่มันช่วยอยู่ คือมันไม่ต้องมันต้อง
อ่ะ มันต่างจากมันกระโดดเกาะ
ต้องมานั่งปีน
มันต่างจากมันกระโดดเกาะตรงนี้ยังไงจะ energy น้อยกว่า
ใช้ energy น้อยกว่าแล้วอยู่สูงกว่านะ
แล้วสตรีมเมอร์มอนจิอะไรนะ ไอ้ introvert เลย นี่กูกดชนแม่บอสสู้เลย
เขา กิน
ไม่ได้
ขอกิน
ไอ้ใครเขารีบไม่ยอมเข้ามาวะน่ะ
No นั่น
โอ้ นี่มัน หน้าพลทหารใช่ไหม
ที่มัน กูเจอที่มึงอ้าปากไปแล้วพูดเลยเยอะกว่าจริง
มันก็ปากมันขยับได้วะถ้ากูจะไม่ผิดมันปากขยับได้กัน
หน้าเนี่ยเหมาะกับทีมมากเลย
ใช่
เนาะ
ไม่ต้อง
เหมือนทีมจริงๆเลย
ได้ เวลามันเคยเคยเห็นปลาดุกในเกมแล้วอะ
อ๋อเคยเคยเคย แกเคยแกเคยเปิดให้ดูอยู่ที่มัน
เฮ้ยเสียงเหมือนพี่มอนเลย
ดูดิดูทีมแบบซ้ายอายใส่แก หันแบบเปิดทีมหันหันข้างแล้วก็หันมาแบบมองแบบไว
อะไรวะ
ๆที่ที่ลองอยู่เฉยๆแล้วยูทำดิยูหันข้างแล้วหันมองทีมไวๆ
ไม่งเหมือนทหารมากกว่าไหมกะ
เออแกเห็นตัวยัง
นะ โอ้ ยูหิวโซ
เออว่ะชุดเมื่อวานนี้แม่งได้มาเต็มเลยเนี่ยว่ะ
ดูดูดูหมวกสีม่วง
พี่ก้าก็แบบ
อืม
ไม่เข้าอ่ะหัวล้าน
กูแบบหลังจากพี่ชายกูหายไปสองคนอะแบบ สามคนเนี่ย
ทำไมวะ
กูก็แบบแบบกูไม่มีเงินนะกูได้แบบค้าขายทุกอย่างเพื่อมาตามหาพี่อะ
แอบหมอ
ไม่กูไม่ได้ชุดนี้แบบกูได้
เขาจะเอ้ยทีมใส่ชุดนี้เหมือนกันเลย
เออว่า
พ่อพ่อตายไอ้ไม่แกก็ตายดีกว่า
ไม่ตกที่ภูเขาไฟวะ
เออ ไม่อาจจะอาจจะไม่ได้ขึ้นฮอไปด้วยกัน ก็เลยได้
ไม่เลย เออว่ะไม่ได้ขึ้นหอด้วยกันเลยได้
ก็เลยเป็นยาจบอยู่นั่นเลย
เออเป็นไปได้
โอ้อันไอยอันนี้น่าจะเพราะว่าหิวโซแน่เลย ไอ้หมอนะเหมาะกับหน้าสู้มากเลย
เอ้ยเมื่อกี้กูใช้ผมอะไรเนี่ย
นี่ก่อนเป็นผู้ชมก็พอแล้วมันไหนมาก แบบการเล่นแคมมากเลย เลยแคมมากเลย
เกมเฮียนี่มันใช้พลังงาน
นี่ที่มันมี item หนึ่งอะ เป่า
แล้วพี่มนต์อ่ะพี่มนต์เขาบอกไง
ลูกดอก ใส่เพื่อน
มีด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อ
ก็ที่ฆ่าเพื่อน
อ๋ออ๋อ ทุกคนรู้ไหม
ไม่มีใครรู้
กูได้ยินนะไอ้สัตว์มึงพูดมึงพูดอะไรมึงพูดแบบกรอกหูกูอะ มึงพูดกรอก
อะไรวะเพื่อนกูคุยกับแฟน
มึงพูดมึงพูดกรอกหู
เฮ้ยตาโบ
มึงพูดกรอกหูกูตรงนี้แหละแบบมึงแบบกะแบบ ไอ้
แกขอเล่าไปเชื่ออะไร
ต่อยเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ด่านนี้มันเท่จัดเลยว่ะ พี่มนต์ทำอะไรวะ
อ๋อในแนวอยู่
แป๊บนึงไม่ถึง
ว่าเราไป
อยากแบบหนึ่งอะ
on tour
เราไป on tour กันนะ
สีอะไรดีวะ
เรียกตัวสีอะไรนะเขาตัวสีอะไร
เมื่อวานนี้แฟนมึงสีชมพูป่ะกูสีส้มพี่มนต์สีสีส้มเหมือนกัน
แล้วต้องตัวสีอะไร
อะไรสีเหลืองอะ
เปลี่ยนเลี่ยนสีเหลือง
เออ
สีม่วงมัน
เดี๋ยวนะปกติวอลเปเปอร์นี่ต้องใช้ใหญ่แค่ไหนวะแบบ มัน มัน
วอลเปเปอร์คือ thumbnail คลิปอะนะ
ไอตอนแนวเออแนวคลิปอะจะทำไง
ก็ search ใน Google thumbnail size แค่นั้นนะ
สาม หนึ่งสองแปดศูนย์คูณสองเจ็ดศูนย์
เนี่ย นี่ไงกูไต่ถ้า ถ้ากูอยู่เหนือหัวมึงกูไต่หัวไม่ได้ เกมนี้มันทำให้กูคิดถึงตอนกูไป ไปผ่าเงือกกับไอ้ลูกเจริญไอ้ คือกูมึงรู้ว่ากูเคยไปเดินป่าไอ้เฮียลูกเจริญ
ไม่เคย
และทีเนี้ย ไอ้เฮียคือมันคือพวกกูจะไปดอยสุเทพใช่ปะแล้ว ลองมันเป็นวัยรุ่นอยู่ เปรี้ยวไงก็เลยขึ้นไป
มึงใช้คำว่าวัยรุ่นเลยเหรอ
เดินกันเลย
ไม่ปีไม่ช่วงกลาง
เว้ย
ช่วงต้นปีเมื่อกี้กูไปเที่ยวทะเลใต้มาบอก
เมื่อ
มึงบอกมึงเป็นวัยรุ่นอย่างนั้นเหรอ จะบอกว่ากูแก่แล้วอย่างนั้นนะ
เย่ ก็ แน่นอนครับผม แต่ซึ่งไอ้เฮียลูกเมื่อหกปีแล้วคือเมื่อลูกเจริญอ่ะพอพวกกูไปถึงใช่ปะเดินเข้าไปในป่าในทางที่แบบอ่านอ่านแผนที่ไม่ออกไปถึงปุ๊บแม่งสงสัยแม่งมีเป็นเหมือนกับน้ำตกเว้ยเป็นหน้าผาไอ้เฮียสูงคือแล้วแล้วบนหน้าผานั้นอ่ะมีถนนไปต่อแต่พวกกูไปต่อไม่ได้แล้ว สิ่งที่กูคิดคือเรากลับกันไหมแม่งไอสัตว์พวกเพื่อนกูอีกสามคนในลูกเจริญนั่นก็เลยลองดูก่อนดิมันมีทางไปปะวะเฮียแล้วก็พยายามปีนหน้าผากันไอสัตว์แล้วปีนไปปีนมาให้ไปถึงจุดหนึ่งแม่งกูกับเพื่อนกูไอ้ฟ้องมันอยู่ในช่องช่องช่องตรงหน้าผาลูกเจริญแม่งบอกเอ้ยเดี๋ยวกูลองปีนขึ้นไปดูกูบอกเฮ้ยอย่าเลยเฮียไปไม่ได้แล้วมันสุดได้แค่นี้เฮีย แล้วก็ปีนขึ้นไป แล้วแม่งก็ไปถึงข้างบนแล้วแล้วก็ลื่นกูได้ยินกูได้ยินแค่เสียงนะ กูได้ยินแค่เสียง <laughs> แล้วมันตกมา ไอสัตว์ กูใจหายใจคว่ำกูนึกว่าเพื่อนกูตายแล้วแน่เลยตกหน้าผาแต่แม่งตกไปโดนแต่ไม่ได้แม่งตกไปโดนเพื่อนอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างล่างเดินมาพอดีไม่ตายไอ้เหี้ยดวงโคตรแข็งไอ้สัตว์กู โคตรเหี้ย กูถ้าหาเพื่อนกูเพื่อนอีกคนน่ะแม่งไม่อยู่ตรงนั้นน่ะไม่บังเอิญเดินมาตรงนั้นพอดีอ่ะแม่งตายไปแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย มันทำให้เกมเหี้ยนี่มันทำให้กูคิดถึงแบบเดินขับเดินป่า กับไอ้เหี้ยเจริญแล้วแล้วประเด็นคือความเหี้ยคือเดินออกมาจากป่านะใช่ปะ ป้ายมันเขียนว่าไปผาเงือบเออกูยังเงือบจริงไอ้เหี้ย ผาแม่งโคตรเงือบนี่กูบอก
ใช่เงือบ
ไอ้ผาเงือบ เงือบจริงครับไอ้เหี้ยผมเงือบจริงไอ้ใครก็เงือบ มันกี่ทีแล้วไอ้มอน
ไม่เป็นไรทำ thumbnail เราไม่เป็นไร
โอเคเจน งั้นเดี๋ยวกูไป
เอ้า
แล้วเรียกได้
ไอสัตว์ เอ้แล้วออกเกมดึงหายไปเฉยเลย
นี่มันมาเดี๋ยวเรียกกูได้เฮีย อยู่ในดิสนะครับ
เรียกอะไรอยู่ในดิสแต่มันก็เล่นเกมเฮียอะไรอยู่เนี่ย
ดูไหมผมยิงมอน มึงน่าจะเล่นได้มึงเล่นเอพิกได้
เอ้ยไม่ได้แต่กูเล่นเกมอย่างนั้นไม่ไหนสักแค่กูดูมึงสะบัดเมาส์กูจะอ้วกเลยเฮีย
เฮ้ย sniper เก่านะ Apex Legends คนเก่านะ
แล้วทุกวันนี้กูเล่นเอฟเฟกต์ได้
ถ้ามึงเล่น Apex ได้มึงก็เล่นเกม Doom ได้
หาไอคอนปีกัน
มึงเห็นคลิปที่กูส่งไปในแชทป่าวะ
แชทไหน
เห็นป่าวะ ใน chat room นะ
ไม่ ไอ้ที่กูนอนตายนะเห็นของกูมุมกูมันชัด
ไม่ใช่
อันไหนวะ
ไอ ไอยูไอยูทูบช็อตอะ The Scream
ดูแล้วไอ้เหี้ยก็กูกูถึงบอกมึงก็เลื่อนดูเดี๋ยวว่ากูก็บอกอยู่ว่าอันนี้ของแฟนมึงแม่งกรี๊ดหนักกว่าของแม่งอีก
อ่ะ โอเค
มึงอะดูคลิปที่กูส่งไปยังเหอะ
เย็น เปียเกียหนักไปอะ
เออ มึงลองดูคลิปที่กูส่งไปดิ ดูยังไง
ไม่ครับดูได้ตอนนี้
มึงมึงเปิดกับแฟนดูอะ ให้ให้แฟนมึงดูผลงานแฟนมึงอะที่แบบ เหี้ยแบบกรี๊ดตอนตีสามอะ เหี้ยกรี๊ดลั่นบ้านนะกูดูทรงนะ ห้องข้างๆคงสงสัยว่ามึงทำอะไรกันอะ
ได้อะไรเฮีย ไม่มีใครรู้กูใคร
กูมาน้ำแข็ง ออกดิ เฮ้ยกูฝันแปลกๆด้วย มึงรู้เปล่าว่ากูนอนตื่นรอบหนึ่งเพื่อแบบมานั่งรอเล่นกับทุกคนอะ กูหลับไปประมาณสองชั่วโมงกว่าแล้วกูฝันเลยอะกูหลับลึกจัดอะ
อือฮึ
ฮะยกน้ำเข้าบ้าน ยังไม่มีน้ำกิน มึงคิดมึงเคยมีแบบอารมณ์ประมาณว่าวันหนึ่งมึงตื่นมาแล้วแบบ มึงไม่รู้สึกถึงความเป็นตัวเองปะ
ไม่
เมื่อเหมือนกูแบบตอนนี้คือแบบกูหนักจัดอะแบบ กูทุกครั้งที่กูตื่นมาใช่ไหม กูเหมือนว่าไอ้ตัวกูที่แบบมี energy เมื่อวานบางครั้งอะมันหายไปเว้ย เหมือนแบบ
ไม่เคยนะ
เหมือนกูแบบไม่ใช่ไม่ใช่ตัวกูอะเออ แล้วกูเป็นอย่างนี้มาสักพักละสักพักใหญ่ๆด้วยไม่ใช่พักเดียว แล้วกูแบบ ไอ้เหี้ยกูเป็นอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ นี่แหละ กูมี moment นี้มาสักพักละ แล้วแบบกูตื่นมาใช่ไหมเหมือนแบบกว่ากูจะ reset ตัวกูได้อะกว่ากูจะแบบ กว่ากูจะแบบอยู่ในจุดที่แบบกูสามารถแบบเขาเรียกอะไร ใช้ประสิทธิภาพของความสามารถร่างกายกูจริงๆอ่ะมันต้องใช้เวลาสักพักอ่ะเหมือนกูต้องโหลดข้อมูลอ่ะ เหมือนกูตื่นมาเพราะความว่างเปล่า เป็นอย่างนั้นเลยทุกวันเนี่ย
อือฮึ
อืม กูกูจะเป็นประเภทประเภทที่แบบ ปกติอ่ะกูตื่นมาใช่ไหมกูสามารถใช้แบบประสิทธิภาพร่างกายกูอย่างได้เต็มที่ แต่ตอนนี้คือแบบ กูต้องตื่นมาใช่ไหมกูต้องแบบค่อยๆย้ำคิดย้ำทำว่ากูต้องทำอย่างนี้อย่างนี้